สวัสดีครับ ขอนำท่านผู้ชมมาชมการถ่ายทอดสดศึกฟุตบอลมังกรฟ้าลีกหรือ ไทยลีก3ครับฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง ครับ วันนี้ไปกันที่สนามราชคามสปอร์ตคลับครับจังหวัดอยุธยาครับ มหาวิทยาลัยปทุมธานีครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ ทวีวัฒนาสมุทรสาครยูไนเต็ดครับ ในส่วนการบรรยายวันนี้ก็มีผมพัฒนาบุญยธารับหน้าที่เป็นผู้บรรยายครับ อ่าครับเกมเริ่มครับบอลของทวีวัฒนาครับภูมิเลศ วางถึงมาถึงก็วางยาครับติดสุชนมงขึ้นหน้ามาโนบเก้า มงไป เอาบอลลงไหลออกมาอดุลลิขิตอดุลลิขิตสายเติมมาให้มงสกรพงศกรลูกนี้ล็อกทีนึงก่อนครับย้อนกลับมาสุชนได้ตั้งป้อมไม่เปิดครับเล่นกับพงศกรและทำทางไหลคืนกลับมาอดุลลิขิตซ้ายยิงลูกนี้ ไม่มีอะไรครับบอลไปตรงตัวลูคัสแดเนียลครับ ภูมิเลศเปิดเข้ามาลึกลูกนี้เข้ามือผู้สาประตูครับ ลูคัส เล่นสั้นๆครับสัญญาณัท วางขึ้นหน้ามาใหม่ครับตรงนี้ ลามิโลอ่าครับบังได้แล้วไปครับถึงเส้นหลังไหมลามิโลไถมาในเขตโทษถึงเส้นหลังหักลูกนี้ติดบล็อกโจซีมาครับอ่าไปเตะมุม ทุ่มครับทางทวีวัฒนา บอลทุ่มมาครับลามิโลเจอกับสุชน สุดท้ายอ้าวหลบมาได้ครับตรงนี้ ด่านสองผ่านมาด่านที่สามผ่านอีกแล้วครับถึงเส้นหลังลามิโลหักมาลูกนี้ได้ยิงลูกนี้โอ้โหไม่ตรงกรอบก็มาแคเบล่าโอกาสลุ้นครั้งแรกในเกมนี้ของทวีวัฒนาครับเกือบเป็นประตูขึ้นนำครับโอ้โห มาดูครับ จังหวะทุ่มเร็วมาของการแล้วต้องชมตรงนี้ครับตอกส้นลอดขาทางสุชนมาแล้วพาหนีพงศกรอีกครับแม่ผ่านมาสองด่านและด่านที่สามผ่าน สมภพอีกครับแล้วหักกลับมาแล้วยิงจังหวะเดียวบอลมันผ่านเขาแล้วไปก็ไม่ตรงกรอบครับมา บอลทุ่มครับกิจรุต ภูมิเลศ ภูมิเลศเปิดลูกนี้แล้วบอลตกพื้นลามิโลถึงครับเส้นหลังหักกลับมาโล่งๆจับบอลทีหนึ่งแล้วยิงลูกนี้ติดเซฟตัวซับไม่มีครับเตะที่เขามาก่อนครับโจซิมาโอ้โห โอกาสสองครั้งนี่ ได้ลุ้นทุกครั้งเลยแม่น่าจะเป็นโอกาสทองที่ดีที่สุดในเกมนี้ของเขาแล้วครับในช่วงสิบห้าทีแรกครับ แล้วเปิดออกมาตรงนี้ก็ไม่มีอะไรครับลึกเข้ามือสาวตูครับโอ้โห โอกาสก่อนหน้านี้นี่น่าได้จริงๆครับแม่ ผู้สินในสัญญาแล้วครับนพเก้าข้ามหลอกภูมิเลศเปิดมาสมภพมงมาก่อนครับแถวสองนพเก้ายิงสวนติดบล็อกลามิโลขวายิงลูกนี้โอ้โหข้ามคานครับแม่ นี้ยังได้อยู่ครับให้มาด้านในชิสนุพงศ์ เปลี่ยนออกขวามาครับตรงนี้จากซ้ายมาขวากิจรุต และให้วางมาตรงนี้ให้กับลามิโลอาครับทันครับลามิโลลามิโลมองข้างในเจอกับณัฐพลล็อกเข้าขวาและยิงลูกนี้ ไม่ต้องการอีกแล้วครับโอ้โห แม่ใช้โอกาสเปลืองไปแล้วครับสำหรับทางทวีวัฒนาครับ แถวสองนพเก้าเก็บได้ใหม่เข้ากลางมาภูมิเลศแทงช่องนี้ครับนพเก้าต้องแต่งเข้าซ้ายครับลูกนี้แต่งอีกทีนึงแล้วยิงเสาแรก ไม่มีอะไรครับ บอลสุดท้ายพานุเดชจับลูกนี้ล็อกเข้าขวาเข้าขวายังไม่ยิงครับไหลมาก่อนที่การ การข้างในให้มาที่ชิสนุพงศ์ ให้ช่องนี้พานุเดชสายเลยยิงลูกนี้แล้วรับหลุดแล้วชนเสาเรียบร้อยครับเข้าไปเลยครับอาครับหนึ่งศูนย์ครับเป็นพานุเดชยิงให้ทางทีมวัฒนาขึ้นนำครับในนาทีที่สามสิบเจ็ดครับ โอ้โห การได้ก็ได้เลยครับแม่ หนึ่งศูนย์ครับนาทีสามสิบเจ็ดครับจากพานุเดชสืบเพลงครับ โอ้ดูครับ จังหวะยิงซ้ายตรงนี้แล้วไปปิ้นรับหลุดบอลชนเสาเด้งเข้าประตูเลยครับหนึ่งศูนย์ครับ โอ้โห
ผู้ทำประตูให้กับสโมสรทวีวัฒนาสมุทรสาครยูไนเต็ด ได้แก่ผู้เล่นหมายเลขสิบแปด ภาณุเดช สืบเพ็ง
เสียเหลี่ยมตรงนี้ตวัดเข้าในมากิติเลนคนเดียวโล่งๆเอาบอลลงแล้วยิงลูกนี้ติดบล็อกชิสนุพงศ์ครับทำได้ดีครับลูกนี้ เกือบหนึ่งหนึ่งครับแล้วดูจังหวะโต้ตรงนี้ครับบอลวางที่คาเบล่าคาเบล่าเก็บบอลได้ครับตรงนี้ หลบสุชนมาสุดท้าย ฟาวครับแม่พงศกรไป ชนใส่ทางคาเบล่าแล้วเหลืองแรกมาเลยครับโอ้โหดูอีกครั้งครับนี่ครับเหมือนมีศอกนำมาก่อนครับ ดูอีกทีครับนี่ครับ ถ้าแตกนี่ไอ้นาทีจ่ายห้าร้อยครับแต่นี่ไม่แตกครับ ทีเดช แล้วผู้สิงห์กระเป๋าจบเกมในครึ่งแรกครับเป็นทาง
ในครึ่งเวลาแรก
มอดุม เอฟซีครับ
สโมสรทวีวัฒนาสมุทรสาครยูไนเต็ด
ตามหลังทีวีวัฒนาสมุทรสาครยูไนเต็ดอยู่
หนึ่ง
ศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับทางผู้มาเยือนนี่ได้ประตูจาก
สโมสรมหาวิทยาลัยปทุมธานีเอฟซีศูนย์
มาเดชสืบเพลงครับในนาทีที่สามสิบเจ็ดครับ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะครับเดี๋ยวกลับมาชมเกมในครึ่งหลังกันต่อครับ กลับมาดูเกมในครึ่งเวลาหลังกันต่อครับทางมอทุมนี่เปลี่ยนไปสามคนเลยครับครึ่งหลังครับส่งผู้เล่นหมายเลขสี่สิบเอ็ดครับบัณฑิตปาพันภัยครับผู้เล่นหมายเลข ยี่สิบสองเกิดเกียรตินิมูลาครับ ก็หมายเลขแปดครับนาราศักดิ์โพพึ่งครับลงมา คนที่โดนถอดไปนี่มีหมายเลขสิบสองนะครับ อนุลิขิตแสงแดงแล้วก็เจ็ดสิบเอ็ดมินาซอซอนนี่ครับ อีกคนหนึ่งนี่เรายังไม่เห็นว่าเป็นใครนะครับ ส่วนผู้มาเยือนนี่ก็ใช้ สิบเอ็ดคนจากครึ่งแรกอยู่เหมือนเดิมครับ ขวาครับตรงนี้ บัณฑิตครับให้สัญญาณเพื่อนแล้ว วางเสาแรกข้ามหลอกบอลอยู่ไหนครับบอลอยู่ไหนตกพื้นเตะทิ้งมีเสียงนกหวีดแล้วครับฟาวครับโหล้มกันไปสองคนเลยครับฝั่งทางทวีวัฒนา บอลทางเกิดเกียรติ เกิดเกียรติให้ขึ้นมา บอลชายครับไหลช่องนี้ติดชิสนุพงษ์แล้วเอาแล้วสกัดบอลมาเข้าทางบัณฑิตเอาครับบัณฑิต ไถมาถึงเกียรติโทษถึงเส้นหลังหักกลับมาแล้วติดมือลูคัสรับหลุดยังตามมาประคุบทันเลยครับ สัญญาณชนกับเกิดเกียรติปิวเลยครับโอ้โหฟาวครับ และเหลืองด้วยครับ เกิดเกียรติครับ เอาแล้ว เอาแดงครับโอ้โห เหลือสิบคนครับทางม.ปทุม โอ้ เยียมีเปลี่ยนตัวนะครับเอาผู้เล่นหมายเลขเก้าสิบเก้าครับ ทางผู้มาเยือนครับ กิจรุต ตักมาตรงนี้พานุเดชบอลลงได้ครับ พานุเดชพานุเดชโดนสองด่านตรงนี้แล้วไปเกี่ยวกับณัฐพลฟาวครับ ลามิโลตามมาเก็บเล่น นี่กับชิสนุพงศ์ครับคืนมาลามิโล ลูกนี้ไปเองโดนชนฟาว โอ้แล้วโดนเหลืองไว้ด้วยครับอ่า โอ้แล้วคิว โอ้เราวะไม่ดีครับแบบนี้ไม่ดีครับไม่ดีครับแบบนี้ โอ้ไม่ไม่ดีครับไม่ดีครับ โอ้ ยังไงครับสุชนต้องมาคุยกับผู้ตัดสินเลยครับ เดินมาแล้วครับผู้ตัดสิน โอ้โหเป็นแดงครับพงศกรเพราะตัวเองนี่โดนไปเหลืองมาแล้วนะครับในช่วงครึ่งเวลาแรกครับโอ้โหเหลือเก้าคนครับทางม.ปทุมครับลาเมโล ลาเมโลขวาการเติมมาแล้วครับตรงนี้ และตักมาลูกนี้บอลมาถึงพานุเดชข้างในรออยู่เลยครับเปิดตรงนี้โอ้โห หลุดออกไปเยอะเลยครับแม่บอลของทวีวัฒนาครับ ของบอลแล้วครับ ผู้เล่น เหลือเยอะกว่าสกอร์นำดูตรงนี้นพเก้าไหลคืนจะมาแล้วได้ยิงลูกนี้โอ้โหแม่มันเบาไปหน่อยครับ โอ้โห ณัฐวัฒน์ครับ มีถามว่ามอทุมโดนใบแดงสองคนเหรอคะ โดนไปสองคนครับฝั่งมอทุมครับ ตอนนี้ในสนามเหลือเก้าคนนะครับ โดนแดงครับแบบนี้ครับเดินลงมาในสนามครับไม่ได้ครับก็เคสเดียวครับ ไทยลีกหนึ่งเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาครับแดงครับเออครับโค้ชเปิ้ล ซ้ายลูกนี้ยิงเสาแรกติดเซฟตัวซ้ำตูซิมาลูกนี้ชนกันอีกทีหนึ่งแล้วผู้สิน ยังไงครับ ให้เป็นฟาวของทาง มอปทุมครับโอ้โห อ่า ไหลช่องนี้ครับนพเก้าซ้ายหักลูกนี้ ไม่เข้าครับแม่ โอ้โห ยังหนึ่งศูนย์เหมือนเดิมครับ มันได้มีเปลี่ยนตัวครับ นาราศักดิ์ ดูขวาตรงนี้โดนเตะก็ฟาวเลยครับแม่ และเหลืองมาแล้วครับ เป็นภูมิเลศครับ มองออกมาก่อนครับ พรชัย ฟาวครับตรงนี้ โดนเหลืองด้วยครับนพเก้า เหลืองที่สองของทาง ผู้มาเยือนครับ พิษณุพงศ์ นพเก้าซ้ายลองยิงลูกนี้ข้ามคานครับ กิติพันธ์ไทยสั้นครับมา ตรงนี้ก็ฟาวอีกแล้วครับ ลงมาโดนเหลืองเลยครับกิติพันธ์ ฟีครับสมภพ วางมา ติดธีรชัยสุดท้ายลามิโลเก็บบอลได้แล้วดูจังหวะโต้ตรงนี้ครับลามิโล แต่ยาวๆก็ลามิโลแล้ว <laughs> ยกไม่ผ่านมาก ครับตรงกลางนี่เล่นกันง่ายครับผู้เล่นมีมากกว่าครับทาง ทวีวัฒนาครับ พิพัฒน์เอาครับไปได้ครับพิพัฒน์สายให้มาที่ ลามิโลตรงนี้ลามิโลถึงเส้นหลังจะล็อกลูกนี้ไม่ผ่านครับแล้ว บอลสุดท้ายโดนเขาออกไปด้วยครับ
สโมสรมหา
บอลเข้าทางบัณฑิตและไหลต่อมานาราศักดิ์อาครับนาราศักดิ์ มองข้างใน ยังไม่มีเพื่อนมาเลยครับต้องให้กลับมาตรงกลางก่อนณรงค์ฤทธิ์ ณรงค์ฤทธิ์ มีแต่สีน้ำเงินครับตรงนั้นพาแหวกมาก่อนณรงค์ฤทธิ์เปิดมาแถวสองเลยหมดเลยครับตรงนี้มงออกมาก่อนแถวสองกิติวิทย์เก็บได้ขวายิงตรงนี้ ข้ามคานครับ ณัฐพล หลบมาสองด่านไปได้ครับณัฐพลให้มาบัณฑิตพลิกสวยครับบัณฑิตซ้ายมีตรงนี้พามาก่อนครับบัณฑิต บัณฑิตไหลมาข้างหน้าทำชิ่งหนึ่งสองยังได้อยู่บัณฑิตขวาไหลมานาราศักดิ์ลูกนี้ได้ยิงขวาเท่านี้โอ้โห ไม่ตรงกรอบครับ โอ้โหมาเป็นทอดๆเลยครับมอปทุม โอ้ทำกันสวยครับจังหวะนี้ครับ เกมเหลืออีกสองนาทีครับตรงนี้กิติบัน ไปครับโดยที่มีครับให้มาที่นพเก้า ไหลช่องนี้อาครับลูกนี้หลุดมาณัฐวัฒน์ณัฐวัฒน์กระดกหลบยังมีพรชัยมาช่วยครับลูกนี้บอลสั้นผู้สินให้แฮนด์บอลครับบอลบอลโดนมือต่อมาลามิโลขวามีครับลามิโล ให้มาที่ชมทะเล ชมทะเลเล่นกับลามิโลลามิโล อยากไม่ให้ครับไปเองแล้วลองยิงเองเลยลูกนี้ไม่มีอะไรครับ กิรวิทย์เบิ้ลเข้าใน ติดภูมิเลขครับ พิพัฒน์ตามมาสกัดบอลห้าสิบ ห้าสิบณัฐวัฒน์ได้ครับ แล้วผู้สินก็เป่าจบเกมครับ เป็นนั้นว่า หอทุมครับแพ้นัดแรกให้กับในฤดูกาลนี้ครับ
โดยการแข่งขันด้วยสกอร์ สโมสรทวีวัฒนาสมุทรสาครยูไนเต็ด
แพ้ทางทวีวัฒนาสมุทรสาครเจ็ดไปหนึ่งต่อศูนย์ครับ
หนึ่ง
ทางทวีวัฒนาสมุทรสาครเจ็ดได้ประตูไปตั้งแต่ในช่วงครึ่งแรกครับ
สโมสรมหาวิทยาลัยปทุมธานี เอฟซี ศูนย์
ในที่ สามสิบเจ็ด จากพระเดชสืบเพ่งครับ จบเกมครับ มอทุมศูนย์ ทวีวัฒนาหนึ่งครับ เกมนี้นี่มีใบแดงสามใบแดงครับเป็นของฝั่งเจ้าบ้านทั้งหมดเลยนะครับ ก็หมดเวลาการถ่ายทอดสดแล้วครับวันนี้ผมพัฒนะ พร้อมทีมงานต้องลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้สวัสดีครับ